สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ วันนี้ก็จะมาชวนคุยนะครับเรื่องชาวบ้านนะเรื่องสบายๆหน่อยแล้วกันนะครับนะเรื่องของการดู นะเรื่องของรหัสกรรม ที่สะท้อนออกมานะครับจากจิตนะของเราซึ่งผมบอกนะครับว่าจิตของเราเนี่ย นะมันเป็นตัวลงรหัสของกรรมเอาไว้นะตัวจริงของมันนะอยู่ในจิต นะแต่ว่าเงาที่สะท้อนออกมาบางทีมันผ่านรหัส รหัสอะไรครับรหัสเลขบัตรประชาชนนะรหัสเลขทะเบียนบ้านนะที่อยู่อาศัย นะรหัสใน รถนะที่เราใช้อะนะรถยนต์ หรือว่าผ่านในมือถือที่เราใช้นะครับ ถ้า มันเป็นธรรมชาติเลยเนี่ย นะการได้มาของสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนะเป็นธรรมชาติเลยนะไม่ได้ไปจัดแต่งมันเนี่ย มันก็สะท้อนนะรหัสกรรมตรงไปตรงมาเลย แต่บางคนเนี่ยพอฟังเรื่องราวแบบนี้แล้วต้องการรหัสนะที่มันเป็นมงคลอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็ไปจัดเลขจัดเบอร์มา บางคนก็ไปหาทะเบียนรถยนต์บางคนก็ไปหานะเลขมือถือมงคลมาใช้อย่างเงี้ย จริงๆแล้วก็ก็บอกว่ามันไม่ใช่ทำไม่ได้นะ นะแต่ว่าบางอย่างเนี่ยนะมันก็เป็นไปตามอำนาจกรรมมาแหละ นะถ้ากรรมเรามันจะเปลี่ยนเลขนะมันก็มีเหตุให้เราไปเปลี่ยนมันทำให้เราเชื่ออะไรบางประการอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แต่เลขที่เราเปลี่ยนไม่ได้เนี่ยอย่างเลขบัตรประชาชนเนี่ยผมว่าให้น้ำหนักมันสูงนะเพราะเป็นเลขธรรมชาตินะสะท้อนกรรมของเราตั้งแต่เกิดมาเราก็ได้ถูกให้เลขรหัสมาแล้ว สำหรับเด็ก เด็กยุคใหม่นะที่เกิดมาในยุคสมัยนี้นะครับ วันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับว่ารหัส นะเลขบัตรประชาชนน่ะสามตัวท้ายเนี่ยนะครับรหัสสามตัวท้ายบัตรประชาชนเนี่ยมันสะท้อนนะบอกอาชีพที่เหมาะสมกับเจ้าตัวได้นะครับ นะเล่าสู่กันฟังก่อนนะเดี๋ยวใครบอกโอ้สนใจเนี่ยส่งมาให้ผมดูใหญ่เลย ก็ต้องบอกว่าดูได้นะแต่ก็ต้องใช้เวลาหน่อยละกันแล้วก็จะไม่ดูรายละเอียดเยอะ นะแต่ว่าบางคนอาจจะพอพูดจบแล้วสนใจ คือว่าเลขท้ายบัตรประชาชนเราเนี่ยสามตัวสุดท้ายนะหลักสุดท้ายเนี่ย นะมันจะเป็นตัวบ่งบอกนะถึงการประมวลของตัวตนเราอะ ในมุมมองผมนะใครที่มีตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นเลขห้าเนี่ย ถือว่าดีที่สุดเลยนะในบรรดาเลขไทยเลขอาราบิกอ่ะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเนี่ย ใครที่ได้เลขท้ายบัตรประชาชนตัวสุดท้ายเป็นเลขห้าเนี่ยดีที่สุดเลยก็แปลว่าคนนั้นน่ะศูนย์กลางนะความเป็นตัวตนของท่านเป็นคนมีเหตุผล ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะครับส่วนถัดมานะครับ เลขรองท้ายนะครับแล้วก็เลขนะก่อนรองท้ายเนี่ยนะเมื่อมันประกอบกันนะครับมันก็สามารถบ่งบอกนิสัยใจคอเรา พฤติกรรมของเราอะนะซึ่งมันจะสามารถบอกได้ว่าเราเหมาะกับการทำอาชีพอะไร บางคนอาจจะเหมาะกับการทำอาชีพค้าขาย เป็นพ่อค้าเป็นแม่ค้านะเป็นนักธุรกิจบางคนก็จะเหมาะกับนะอาชีพเป็นครูบาอาจารย์นะเป็นนักบริหารนะครับบางคนก็อาจจะเหมาะกับ อาชีพนะครับนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้พวก การลงทุนนะทางการเงินนะการทำพวกไอ้ของสวยๆงามๆก็มีนะ นะพวกเปิดร้าน อะไรอะพวกเครื่องประดับนะหรือว่าพวกไอ้ร้านไอ้ทำสปาความงามอะไรพวกเนี้ย เลขไอ้สามตัวท้ายเนี่ยนะในบัตรประชาชนเรานะมันสะท้อนออกมานะถึงตัวตนกลุ่มนิสัยใจคอเราอะนะมันจะบอกอาชีพเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมจะบอกคร่าวๆแล้วกันนะว่า หลักสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นตัวที่บอกประมวลทั้งหมดเลยมันเป็น center ของเราก็ได้นะครับตัวสุดท้ายเนี่ย ตัวรองสุดท้ายกับตัวก่อนรองสุดท้ายเนี่ยเมื่อประกอบรวมกันเป็นสามหมายเลขเนี่ยมันจะบอกวินิจฉัยใจคอเราอาชีพความสนใจของเราความถนัดของตัวเราอะที่มันมีติดตัวมา ตั้งแต่อดีตชาตินะครับ มันทำให้เราทำอาชีพการงานน่ะเรามีความถนัดมีความชอบนะครับสามารถทำไปได้ดีนั่นแหละนั่นก็คือตัวบอกว่า เหมาะกับนะอาชีพอะไรเป็นต้นนะครับแต่ไม่ได้แปลว่าเป็นเลขแบบนี้แล้วไปทำอาชีพอื่นไม่ได้นะได้เหมือนกัน แต่อาจจะไม่ถนัดอาจจะไม่ชอบอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นใครที่เข้าใจแบบนี้แล้วก็ไปเปิดดูนะบัตรประชาชนเอาขึ้นมาดูเลขท้ายสามตัวเป็นเลขอะไรนะ ก็จะบอกคร่าวๆแล้วกันนะครับส่วนใครอยากให้ดูให้เนี่ยก็พิมพ์ลงมานะในคอมเมนต์ใต้คลิปนะมีเวลาก็จะดูให้แต่ขอเพียงแค่ว่าคอมเมนต์นะว่าท่านทำอาชีพอะไรอยู่และเลขท้ายบัตรสามตัวท่านคืออะไรนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ